สิบเอ็ด สัญญาณที่บอกว่าตาที่สามของคุณกำลังจะเปิด คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนคุณเริ่ม รับรู้สิ่งที่คนอื่นไม่รู้สึกเริ่ม มองเห็นในสิ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าหากคุณเคยรู้สึกแบบนั้น อาจเป็นเพราะตาที่สามของคุณกำลังจะเปิด ตาที่สามหรือดวงตาแห่งญาณทิพย์คือศูนย์กลางของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณตั้งอยู่ระหว่างคิ้ว จัดเป็นจักระที่หกหรืออัญญาจักระ เมื่อตาที่สามเริ่มเปิด เราจะเริ่มสัมผัสสิ่งที่ลึกซึ้ง เกินตาเนื้อจะมองเห็นและนี่คือ สิบเอ็ด สัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าสู่การตื่นรู้ขั้นสูง สัญญาณที่หนึ่ง ฝันแม่นหรือเห็นล่วงหน้าคุณเริ่มฝันถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง หรือมีลางสังหรณ์แม่นยำโดยไม่รู้ตัวสัญญาณที่สอง รู้สึกถึงพลังงานของสถานที่เมื่อคุณเข้าไปในที่ใด คุณจะรู้สึกอึดอัดหรือเย็นวูบทั้งที่อุณหภูมิปกตินี่คือการรับรู้พลังงานสนามแม่เหล็กของสถานที่นั้นสัญญาณที่สาม เริ่มได้กลิ่นที่ไม่มีใครได้กลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นธูปหรือกลิ่นที่เกี่ยวกับพลังงานบางอย่างคือการที่จิตคุณเริ่มไวต่อมิติที่ลึกกว่า สัญญาณที่สี่ปวดหรือเต้นตุบที่หว่างคิ้วคุณอาจรู้สึกปวดเบาๆหรือเหมือนมีพลังไหลผ่านระหว่างคิ้วอย่าตกใจนี่คือการเริ่มเปิดของจักระที่สามสัญญาณที่ห้ารู้สึกว่ามีคนมองหรือมีพลังงานรอบตัวคุณเริ่มรู้โดยไม่ต้องหันไปมองนั่นคือคลื่นพลังรอบตัวกำลังเชื่อมกับคุณที่หกเริ่มเข้าใจใจคนโดยไม่ต้องพูดคุณเริ่มจับพลังรู้ว่าคนนี้คิดอย่างไร แม้เขาไม่ได้พูดนี่คือพลังของญาณในจิตใต้สำนึกที่กำลังตื่นสัญญาณที่เจ็ดชอบอยู่คนเดียวมากขึ้นคุณไม่ได้เบื่อคนแต่คุณเริ่มดึงพลังกลับมาสู่ตัวเองเพื่อจัดระเบียบจิตและเตรียมใจรับคลื่นใหม่จากจักรวาลสัญญาณที่แปดเริ่มมองเห็นภาพในสมาธิแม้คุณยังไม่เข้าใจแต่ภาพเหล่านั้นจะปรากฏซ้ำๆบางคนเห็นพญานาคเทพพลังงานหรือแสงสว่างนั่นคือภาพภายในที่จิตวิญญาณพยายามสื่อสัญญาณที่เก้าเทวดาหรือพลังดีเริ่มเข้าฝันถ้าคุณฝันบ่อยๆถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือการเชื่อมสายพลังระหว่างภพสัญญาณที่สิบจิตไวต่อคำสวดคาถาหรือบทภาวนาคุณเริ่มอินรู้สึกสะเทือนหรือขนลุกขณะสวดมนต์จิตของคุณกำลังตอบสนองต่อพลังถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์สัญญาณที่สิบเอ็ดเริ่มรู้จักคำว่าพอและสงบแม้โลกจะเร่งรีบแต่ใจคุณเริ่มช้าลงและสงบมากขึ้นนี่คือเครื่องหมายว่าจิตสูงกำลังเปิดทางให้ตาที่สามเบิกบานเมื่อคุณพบ สามถึงห้า ข้อในตัวเองแสดงว่าคุณเริ่มตื่นแล้วหากมีครบเกินเจ็ดข้อตาที่สามของคุณกำลังเปิดอย่างจริงจัง อย่ากลัวและอย่าฝืนจงปฏิบัติให้จิตนิ่งสวดมนต์แผ่เมตตาและรักษาศีลให้มากพลังพิเศษที่มาพร้อมตาที่สามจะไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับแต่จะเป็นพลังใจพลังรู้และพลังเมตตาที่ช่วยทั้งตัวคุณและผู้อื่นเพราะแท้จริงตาที่สามไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์แต่คือการมองเห็นชีวิตด้วยใจที่ตื่นจริงถ้าคุณเชื่อว่าจิตของคุณกำลังพัฒนาอย่าลืมกดติดตามไว้แล้วพบกันคลิปหน้าครับ